เอาละครับวันนี้มาอยู่กับผมเองโนซันเลบิช channel ผมโหนี่ห่างหายไปนานเลยผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมฟีฟ่าเฮ้ย FC Mobile กันนะครับผมพูดผิดนะผมอันนี้ เราจะมาเล่นกันนะผมวันนี้ก็หน้านี้คือหน้าเลยหน้าแจกของรางวัลนะผมวันที่14อันวันที่13ผมรับไปแล้วนะครับผมได้ใครรู้ผมก็จำไม่ได้แล้ว แต่วันนี้ผม88ถึง94ผมอยากได้โมฮัมเหม็ดซาร่ามากเลยผม ไปรับเลยกันดีกว่าผมรีผมจะได้ตัวอะไร สูตรของผมจะใช้5นิ้วผมกดลงไปผมค้างไว้ กดค้างไว้นะครับผม นี่แล้วก็1ถึง5นะครับผมเพราะเรามี5นิ้วผม1 2 3 4 5แล้วปล่อยผมปึ้ง นี่จะได้ใคร วอล์ก ฮึบ ใครวะ ว่า อะไรวะ โอ้ได้88ทำไมวะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผม ก็รับของรางวัลนะผม วันนี้เราจะมาลุยแรงกันนะผมสัก2ตาเหมือนเดิมเช่นเคยนะผมเดี๋ยวมาอัปเดตทีมของผมก่อนนะครับผม นี่ผมก็จะเป็นหน้าตาของทีมของผมครับผม ก็ผู้รักษาประตูก็น่าจะเปลี่ยนผมก็น่าผมสุ่มได้มาผมคือ ไม้เมยองครับผม แต่ผมอยากเรียกว่า ไม้มักแมงครับผม ก็จะเป็นของหลังของคนจะเป็นลูซิโอผม ลูซิโอผมกับโดลมบอง แบ็คขวาก็จะเป็นซัมบอตต้ายืน แบ็คซ้ายก็จะเป็นอมโซเดวิดครับผม กลาง3ตัวผม ก็ดีมาคิซิโอผมจูดเบลลิงแฮมผมแล้วก็โอเดกาผม มิดฟิลด์ตัวผม ปีซ้ายผมก็จะเป็นซอนฮึงมินผมปีขวาก็จะเป็น อุสมันเดเบเล่ผมเดี๋ยวกองหน้าผมก็จะเป็น เดียโก้ฟอรันเช่นกันเช่นเดิมผม โอเคผมก่อนที่เราจะไปลุยแรงกันนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยผม ถ้ากดกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่านะครับผม let's go ทุกคนเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ผมขึ้นตำนาน3มาเนี่ย ผมว่าทุกอย่างอ่ะมันเล่นยากมากขึ้นนะผม ผมทำประตูได้น้อยลงผม เดี๋ยวเรามาเจอทีมพวกนี้โหทีมเขาโหดๆนะผม แต่เราก็อะไรไม่ได้ผมลองเล่นผม มา ลุยเลยกันดีกว่าผม โอเคเดี๋ยวปรับตั้งรับก่อนนะผมนี่เป็นเทคนิคผมเองครับผม โอ้ย โอ้ยเหลือพิวด้วยคนนี้ โอ้โห เคลียร์โดนบ้องสวย ส่งมาที่มาคิซิโอ มาคิซิโอส่งให้โกฟอรันฟอรันเห็นซอนแทงแล้ว ซอนฮิมิน เอาผมแหลกเอา เมื่อกี้ภาพค้างผม ลุกลิดเดนเชง โอเคโซเดวิดยังได้ สวยงาม วันที่โอเดกาด ฟิฟแฟบผมอีลาสโก ดิเบเล่ ซอนฮิมิน เอาแล้วได้เฉยโอ้ นี่ส่งให้ตรงกลางโอเคเราดักบอลได้ผม ส่งที่โอเดกาด ไปได้ผม โอเคส่งไปที่มาคิซิโอ ส่งที่โอเดกาดโอเดกาดแทง ซอนฮิมินมีเพื่อนวิ่งแล้ว วิ่งมาฟอร์รันโอไม่ได้ผมจะกดลองกดโยนดูผมเผื่อได้ เฮ้ยโอ้โหมันหมุนได้ โอเคเรายังได้อยู่ ซัมโบต้าเอ้าอะไรอ่ะ เอ้า เอาอะไรอ่ะท่านผู้ชม แล้วเข้าเฉยมันเกิดอะไรขึ้น หรือผมบังคับตัวไปบัง ผมว่างั้นแหละ โอ้โห <laughs> เฮ้ยเขาบอกดักบอลได้เราก็ดักบอลได้เช่นกันเนาะ โอ้โห สวยติดบอง แต่เขายังได้ เฮ้ย โอเค มันยังเซฟอยู่ ไหนไม่ยอม เฮ้ยซันบุกให้ได้มั้งสิ ส่งผม ส่งที่มาคิซิโอมาแล้วเราทำการสวนกลับผม เอาแล้วไปติดเพื่อนติดเขา ซอนฮิมิน โอเคได้อยู่ไป สั่งเพื่อนวิ่งก่อนนะ รอก่อน โอ้แล้วเรา โอเค เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ส่วนนี้ไปเรียกก่อนฝาก มีคนวิ่งมีคนวิ่ง โอ้ดิมเบเล่ข้ามฟ้าครับ สวยงาม ส่วนที่มิน โอ้ ส่ง เอา ดิมเบเล่ยิงก่อน โอ้โหดิมเบเล่ เข้าเฉยผมอุสมาเดเบเล่ ฟุกเข้าผม ผมทำไม่ได้ผมเขาอยู่กันเยอะมากเลย ผมเลยต้องตัดสินใจยิงผมเพื่อตีเสมอ โอ้โหสเตเกนเอาไม่อยู่อะ โอเคเสมอแล้วผมลูกนี้ห้ามเสียผม แย่ง แย่งมัน เฮ้ยเรากำลังจะโดน เฮ้ยอู้นึกว่าจุดโทษ ฟอรันไม่มีเอาไม่ฟอรันไม่วิ่งหาบอลนะเอา โอ้ลูกนี้ ลูกที่ผมทำประตูได้คือฟุกผม แน่นอนนะผม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปรับชมแมตช์ต่อไปกันเลยดีกว่าโอเคผมเรามาอยู่กันในแมตช์ที่2ผมเราเจอกับคุณ ใครอะ โวเดคาอะไรด้วย โอเค ผมว่านะ ผมต้องฝึกเล่นท่าให้เก่งกว่านี้ผม และการอัพ ตัวละครเนี่ย เฮ้ยการอัพนักเตะอัพแต้ม skill อะว่าผมต้องตัดสินใจอัพดีๆว่ะ ถ้าเราอัพผิดนะผมว่านะมันเสียดายผม โอเคเราดักบอลได้แล้ว เราฟาวโอ้ยจะเข้าเล่นเร็ว สวย เอ้าแล้วเขายิงออกเองช่วงชุลมุนขนาดนี้ นักเตะผมกำลัง บอกว่าเอ้ยขอบอลด้วยเล่นเองเล่นเอง เอาแล้วมันไม่ส่งตัวใกล้ๆวะท่านผู้ชม ทำหน้าโอ้แล้วยิงไม่เข้าโอ้เวอร์ไปแล้วเวอร์เกิน เขาเห็นไม้มักแมงผมไงเขาเลยแบบเฮ้ยกลัวจังเลย โอเค ดูทรงนะเขาหน้าจะไปเข้าพวด โอ้โหส่งบอลกัน รับไม่ได้จริงเหรอ ผมอาจจะเล่นขัดใจคนดูไปหน่อยก็ได้นะ ก็ฝีมือผมมันไม่เหมือนกับคุณอะ ลืมปรับตั้งรับว่าอยู่ ฝีมือผมอาจจะเล่นขัดใจผู้คุณหน่อยก็ได้ว่าคนเราฝีมือไม่เหมือนกันหรอก เฮียสวย เคลียร์มาสวยงามอาคีซอง มาที่เวลา โอเคเราช่วยกันได้ไปสวนกลับ ฝากดิโก้ฟอรัน ฝากวุสเดมเบเล่ไปดิเบเล่วิ่ง เร็ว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  เอาผมพลาดทำไมผมไม่ส่งวะ ผมโง่เองผมท่านผู้ชมผมโง่เอง โอเคได้อยู่ ไป โอ้โหส่งหมาเด้ากันยังแดงเยอะเลยนะ โอเคไป พี่แป๊บโอ้ยกรรมการให้หมดก่อน แทงเร็ว มาคิดโยลองปั่นดู โอ้ยังติด โอเดการ์ดโอเดการ์ดยิงเท้าขวาโอ้โหเรียบร้อยเลย มาแล้วหนึ่งลูกผม ฮึบมาแล้ว จับบอลตรงนี้ ยิงโอ้โหเท้าขวาให้เข้าได้ไงวะ นึกว่าเมื่อกี้นึกว่า ช่วยหน่อยช่วยหน่อย อุ้ยยิงไกลโอ้โห ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น ฮึบ กลางว่างส่งก่อน มาเร็ว ดูทำเพื่อนวิ่ง จุดโอเดการ์ดโอ้โหเบลเซฟ เฮ้ยอะไรวะ ถอยก่อนเนาะ ชิบหายแล้ว แล้วผมไปอีลาซิโก้ใส่เขา โอเคได้อยู่ เราห้ามเสียเราห้ามเสีย โอเค ส่ง โอเคหมดเวลาผม เรียบร้อยเราชนะเขาไป1-0ผม โอ้โห ถือว่าเป็น ผลงานที่ไม่ได้แย่ผมโอ้ขึ้นมา10,000เลย โอเคครับผมก่อนเราจะจากลาผมเรามา สุ่มแพ็คสัก2 ครั้งกันนะผม ดีกว่าเดี๋ยวรับก่อนนะผมเดี๋ยวผมค่อยมาเล่นผมพวกนี้ ไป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  มาเอา20ไปเอา จะได้ขายผม กดเลยไม่ต้องใช้สูตรผม มาวอล์กมาสีเขียวอุโมงค์เขียว โปรตุเกส CF ฮะเดียโก้โจต้าเหรอ เฮ้ย โอ้ถือว่าไม่ได้ดีอ่ะต้องการ90บวกผม ตอนนี้ผมเราจะกด FC Mobile ผมตรงแพ็คผมไปผม วอลมาผมเฮ้ยไอคอน อังกฤษ CB อะไรโซแคมเบล เฮ้ย โอ้โหได้ตำนานมาแล้วหนึ่งโอ้โห800,000นี่ผม มารอบสุดท้ายผม ต้องเอาตัวดีๆมาแล้วนะครับ มาสูตรผม5 นิ้วรวยแน่นอนผม1 2 3 4 5ไปผม เป็นใครผมโอ้โหไม่รวยเลยผม จาต้า โอเคผม แต่เรายังเหลืออีก ผมมาที่แพ็ค มาตรฐานผม ไม่ต้องรอผมกดแม่งเลยไม่ได้ก็เรื่องช่างแม่งมันผม กดมาแล้วใครโอ้โห อะไรวะ ไม่เป็นไร โอเคไม่เป็นไรผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สนุกกันไหมครับเอ่ยผมก็ จะพยายามทำครับผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับผม สำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูนะครับผมเดี๋ยวผม ไปหาอะไรทำก่อนแล้วก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ